สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแมวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแมวจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยการพับกระดาษเป็นหน้าสัตว์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำเรามาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำก่อนนะคะ 1 นะคะ ใช้กระดาษสีนะคะ ที่ครูแมวใช้อยู่คือ 22 เซน คูณ 22 นะคะ ปากกาเคมีสีดำ กาว และใช้กระดาษสีดำนะคะ ตัดเป็นลูกตาสองลูกตานะคะ ไม่ต้องไปซื้อลูกตาปลอมนะคะ เปลืองนะคะ ตัดเป็นจมูกนะคะ ตัดเป็นจมูกสีดำนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ทำตามไปเลยนะคะ กระดาษสี่เหลี่ยมนะคะ พับครึ่ง ปลายแหลมชนปลายแหลมนะคะ กรีด จากสามเหลี่ยมใหญ่พับเป็นสามเหลี่ยมเล็กพับครึ่งนะคะ ปลายแหลมชนปลายแหลมนะคะ คลี่ออกนะคะ พับจากปลายแหลมต้นด้านยอดนะคะ ยอดแหลมข้างบนเนี่ยพับครึ่งมา ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ พับลงมานะคะ แล้วพับหูขึ้นไปนะคะ สันตรงนี้นะคะ สันตรงนี้ให้ชนกับ ขอบของสามเหลี่ยมนะคะ ชนตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเอามือกดไว้แล้วกรีดนะคะ กรีด ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับขึ้นไป สันด้านนี้นะคะ ให้ชนตรง ขอบ ปลายแหลมด้านบนนะคะ กรีดนะคะ กรีด กรีดเสร็จแล้วพลิกมานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ติดลูกตา ติดลูกตานะคะ ลูกตามาติดนะคะ ตากาว ติดลูกตา สองข้างนะคะติดลูกตาไป ติดลูกตาเสร็จแล้วนะคะติดจมูก ติดจมูก ติดจมูกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้ปากกาเคมีนะคะสีดำนะคะ วาดปากนะคะ หนวด นะคะ หนวด สามเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะภาพแมวนะคะ หน้าแมวนะคะ ค่ะเด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆสนุกไหมคะ จากการทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยการพับกระดาษ เด็กๆจะได้ทักษะการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา และช่วยส่งเสริมความสามารถในการควบคุมกล้ามเนื้อนิ้วมือและข้อมือนะคะ ซึ่งจะมีผลในด้านพัฒนาการด้านการเขียนทำให้เด็กได้เขียนหนังสือได้ดีขึ้น และช่วยให้เด็กๆมีสมาธิ และช่วยบำบัดจิตใจได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอนะคะแล้วส่งมาให้ครูแมวดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย